นั่นเป็นสิ่งที่ต้องการที่สุดเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว รักษาความสุขนั้นให้ต่อเนื่องยาวนานกันไปเรื่อยๆ เมื่อมีความสุข กายมีความสุขใจต่อเนื่องยาวนานมากขึ้น ใจก็จะอยู่กับความสุขและเป็นสมาธินิ่งและก็แนบแน่นในที่สุดก็เข้าถึงธรรม เมื่อเข้าถึงธรรมแล้วจะมีความสุขมากกว่านี้อีกดังบาลีที่ว่านัตถิสันติปลังสุขขังสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี สุขนี้เองเป็นสิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นกว่าจะได้ความสุขเนี่ยบางคนนั่งนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ความสุขนะถูกแล้ว วิธีแก้ไข หรือวิธีพัฒนาก็คืออย่าอยากให้ได้ดีไปกว่าเดิม พอใจเท่าที่เราทำได้อย่างนี้ พอใจความสุขอย่างนี้ไปเรื่อยๆใจเราก็จะละเอียด เมื่อเราพอใจ ใจเราก็จะเป็นกลาง ใจของเราก็จะเป็นกลางไม่มีความอยากให้ได้ดีไปกว่าเดิม ก็ไม่มีธรรมดำ ความอยากนั้นเป็นธรรมดำ ไม่ใช้กำลัง ถ้าใช้กำลังและใจหยาบเมื่อไม่ใช้กำลังและใจก็จะละเอียดเพราะนั้นให้เราพอใจ โดยไม่มีความอยากใดๆในที่สุด เราก็จะเข้าถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรียกว่า นัตถิสันติปลังสุขขังภาพ หรือองค์พระ หรือดวงปฐมมรรคก็จะปรากฏกับเราเองในขณะที่เรามีความสุขไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีความอยากใดๆ